สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเด็กหญิงโอนะคะ วันนี้โอก็มารีวิวฝึกภาคปฏิบัติสามนะคะ แบบฉบับที่ไม่มีในห้องเรียนจริงไหม เดี๋ยวมารู้กันค่ะวันนี้ ก็เป็นการรีวิวการฝึกงานนะคะ ของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งก็เอ่อเอ่อในหลักสูตรของโอน้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหลักสูตรของโอฝึกงานด้วยกันสามครั้งนะคะ ซึ่งแต่ว่าปัจจุบันนะคะก็มีการฝึกงานที่เหลือเพียงแค่สองครั้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีรุ่นเอ่อถัดจากโออีกประมาณหนึ่งหรือสองรุ่นนี่แหละค่ะที่ยังจะต้องฝึกงานสามครั้งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสค่ะมารีวิวการฝึกภาคปฏิบัติสามนะคะ เพื่อที่จะเออไว้เป็นวิทยาทานหรือว่าตัวเออเขาเรียกนะไว้เป็นข้อมูลนะคะให้กับน้องๆนะคะได้เลือกสถานที่ฝึกงานนะคะไว้พิจารณาก็แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะก็จะขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการรีวิวในครั้งนี้นะคะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะคะที่เกิดขึ้นจากทัศนคติส่วนบุคคลพฤติกรรมส่วนบุคคลและเวลานั้นๆหมายความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและที่สิ่งที่โอจะเล่าอะค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะแล้วก็เกิดขึ้นกับตัวโอแล้วก็เพื่อนที่ร่วมฝึกงานด้วยกันสี่คนดังนั้นแล้วอะค่ะในอนาคตอีกหนึ่งปีหรืออีก สองถึงสาม ปีนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นได้นะคะรวมถึงเออเขาเรียกอะไรนโยบายองค์กรรวมถึงอื่นๆนะคะที่เอออาจจะเปลี่ยนแปลงไปรวมถึงตัวคณะสังคมสงเคราะห์เองก็อาจจะมีแนวทางการฝึกปฏิบัติที่อาจจะมีการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะก็เออขอย้อนไปเล่าตั้งแต่ตัวแรกเริ่มเลยเนาะก็คือ ฝึกสามของคณะสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะก็เป็นการฝึกในช่วงของปีสี่เทอมสองฝึกในเทอมนะคะระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสามเดือนสามเดือนเนาะนานมาก หรือเปล่าหรือมันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะคะเออประมาณสามเดือนนะคะโดยภายใต้เงื่อนไขของการฝึกงานก็คือเอ่อตัวฝึกสามเนี่ยค่ะจะมีความยืดหยุ่นนิดนึงนะคะก็คือสามารถให้นักศึกษาเนี่ยค่ะเลือกหน่วยฝึกได้ว่าต้องการฝึกที่ไหนอย่างไรแต่ย้อนกลับไปค่ะเมื่อกี้พูดคำว่าเงื่อนไขเนาะภายแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะเช่นเออมีการกำหนดว่าจะต้องฝึกเออด้วยกันสองคนขึ้นไปเป็นขั้นต่ำสามคนรวมถึงจะต้องมีนักสังคมสงเคราะห์หรือว่าตัวเนื้องานขององค์กรนั้นๆนะคะจะต้องเอออยู่ จะต้องมีเนื้องานที่สอดคล้องกับตัวหลักสูตรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นั่นเองค่ะแล้วก็เออส่วนกระบวนการนะคะในการเลือกหน่วยภาคปฏิบัติสามของรุ่นโอเนาะรุ่นโอเนี่ยก็จะมีการให้ตัวนักศึกษาเองเนี่ยค่ะเป็นคนที่ประสานงานไปกับทางองค์กรนั้นๆที่เราต้องการฝึกเนาะว่าเอ้ยองค์กรนี้รับสมัครเด็กฝึกงานไหมรับกี่คนเนื้องานเป็นอย่างไรและเขายินดีที่จะรับเออนักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์เนี่ยเข้าไปฝึกงานในตำแหน่งนั้นๆหรือไม่นะคะ จากนั้นค่ะเมื่อเราประสานงานเบื้องต้นตรงนี้ไปแล้วอะค่ะก็จะมี process หลังจากนั้นเนาะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเอ่อครั้งแรกที่นักศึกษาเข้าไปประสานนะคะอาจจะเป็นประสานผ่าน contact ด้วยการโทรหาหรือว่าประสานโดยการเออเขาเรียกนะส่งเมลไปถามเบื้องต้นนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราได้ข้อมูลเบื้องต้นตรงนั้นมาแล้วอะค่ะเราจะต้องมีการเอ่อรวบรวมเนาะมันจะมีฟอร์มเนาะที่เอ่อเจ้าหน้าที่คณะให้กรอกเนาะเช่นชื่อหน่วยงานชื่อเจ้าหน้าที่ที่เราจะเข้าไปประสานงานเอ่อเข้าไปคณะพี่ซุปเนาะพี่ซุปที่จะดูแลเราในหน่วยฝึกนั้นๆว่าเป็นอย่างไรนะคะก็เอาข้อมูลตรงนั้นมากรอกฟอร์มแล้วก็ตัวรวมถึงเนื้องานขององค์กรนั้นๆฝ่ายนั้นๆที่เราจะไปทำนะคะแล้วก็ส่งฟอร์มตัวนี้ค่ะให้เจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์เนี่ยออกหนังสืออย่างเป็นทางการมาให้กับเรานะคะย้ำว่ามาให้กับเรานะคะแล้วก็จะเออเขาก็เจ้าหน้าที่ก็จะนัดให้เราไปรับหนังสือนะคะมาทั้งแบบเออออนไลน์หรือว่าจะเป็นแบบว่าตัวจริงเลยนะคะที่ก็สามารถไปรับได้ที่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ชั้นสองเนาะ พอไปรับมาปุ๊บนักศึกษาก็ดำเนินการประสานงานเนาะก็คือส่งตัวเนี้ยให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะของฝ่ายองค์กรนั้นๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะค่ะตัวเจ้าหน้าที่คณะเองก็จะส่งตัวเอกสารตัวนี้ให้กับทางองค์กรด้วยตัวเองเช่นกันนะคะก็จะมีคอนแทคต่างๆเช่นอีเมลนู่นนี่นั่นคณะเองก็จะจัดส่งให้เช่นกันค่ะก็จะเป็น process นะคะเอ่อคร่าวๆเนาะ คร่าวๆรู้สึกเห็นว่า คร่าวๆนะคะในการพูดถึงกระบวนการนะคะในการเลือกหน่วยฝึกเนาะว่านักศึกษามีบทบาทในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกที่ฝึกงานตั้งแต่เข้าไปหาข้อมูลหน่วยงานนู่นนี่นั่นกระทั่งประสานกับตัวคณะให้ออกหนังสือมาเนาะอันนี้ก็เป็น process คร่าวๆนะคะที่เกิดขึ้น จากนั้นค่ะก็มาเข้าสู่ section ที่เราเลือกที่ฝึกงานแล้วเนาะได้ละนะคะโอ้แล้วก็เพื่อนอีกสี่คนค่ะโอ้ฝึกด้วยกันสี่คนเนาะก็ก็ฝึกที่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อที่ถูกต้องให้อีกหนึ่งครั้งตรงนี้นะคะก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับน้ำมันเนาะแล้วก็เออเรามาฝึกในส่วนขององค์กรงานชุมชนนะคะโดยส่วนงานที่เราเข้าไปฝึกคือส่วนกิจการสัมพันธ์นะคะหรือภาษาอังกฤษก็คือ ซี เอ เอฟ นะคะจำชื่อยาวไม่ได้ต้องขออภัยด้วยค่ะนะต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวเนื้องานที่เรามาฝึกงานเนาะถ้าให้เปรียบเทียบกับตัววิชาโทต่างๆในคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์อะค่ะการมาฝึกงานในส่วนงานดังกล่าวเนี้ยมันจะเป็นส่วนงานที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับงานชุมชนโดยตรงนะคะก็คือ เน้นไปทางด้านการสร้างสัมพันธภาพนะคะแล้วก็การจัดกิจกรรมโครงการการทำงานร่วมกันกับชุมชนบริเวณโดยรอบโรงกลั่นน้ำมันบางจากอ่ะอันนี้เป็นคำถามที่ เอ่อหลายๆคนถามในตอนที่โอฝึกงานเนาะถามบ่อยมากว่า เราไปเป็นวิศวะหรอเราไปทำอะไรในที่เอ่อทำไมเราถึงไปทำงานที่โรงกลั่นเพราะว่าที่ทำงานของตัวส่วนกิจการสัมพันธ์เนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากเลยหลายคนก็เลยว่าเฮ้ยไปทำอะไรในโรงกลั่นเราเรานู่นนี่นั่นหรอทำไมแต่จริงๆแล้วอะค่ะมันมีเนื้องานสังคมสงเคราะห์อยู่ในตัวองค์กรเป็นลักษณะของการประยุกต์แล้วก็ยืดหยุ่นเข้าไปนะคะก็คือ เราก็คือคือจะบอกว่าส่วนงานนี้ค่ะเป็นการทำงานด้วยการด้วยการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนตามชื่อเลยก็คือการอยู่ร่วมกันระหว่างตัวโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็ตัวชุมชนอย่างไรให้เป็นมิตรกันและกันเนาะเราก็ต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนาะโดยมีรูปแบบการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับชุมชนในลักษณะต่างๆเนาะอย่างหน้าที่ของเอ่อกลุ่มศึกษาฝึกงานนะคะที่เข้าไปฝึกงานที่ส่วนกิจการสัมพันธ์เนี่ยก็มีการได้ฝึกงานในลักษณะของการลงชุมชนนะคะก็มีการทำความคุ้นเคยสร้างสัมพันธภาพกับทางชุมชนเนาะว่าเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างนู่นนี่นั่นเนาะก็เอ่อตัวโครงการที่โอและเพื่อนได้ทำอะค่ะก็จะมีหลากหลายรูปแบบมากนะคะซึ่งขอยกตัวอย่างเป็นสองโครงการแล้วกันเนาะถ้าเป็นในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กอะค่ะเราก็จะมีเอ่อโครงการ Kid Camp เนาะหรือว่าโครงการ Summer Camp นะคะที่ได้จัดขึ้นก็เป็นกิจกรรมที่เอ่อสร้างกิจกรรมเอ่อยามว่างให้กับเด็กๆในช่วงปิดเทอมนะคะก็เอ่อเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กอะค่ะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ถัดมาค่ะถ้าเป็นในแง่ของตัวผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมบางจากสร้างงานปั้นอาชีพนะคะซึ่งตัวแง่ของการทำโครงการนี้ก็ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ว่างงานในชุมชนบริเวณโดยรอบโรงกลั่นนะคะหรือผู้ที่ว่างงานแล้วก็อยากหาได้หารายได้เสริมนะคะก็สามารถเข้าร่วมโครงการตัวนี้ได้นะคะโดยมี process ต่างๆตามกระบวนการที่มีการตั้งไว้นะคะเช่นเออเป็นการรับสมัครเข้ามานะคะชุมชนละกี่คนเป็นโควต้าว่าชุมชนละกี่คนที่สามารถ เข้ามาสมัครร่วมได้นะคะและมีคุณสมบัติตรงตามที่เอ่อเรากำหนดไว้นะคะก็คืออาจจะมีคุณสมบัติว่างงานนู่นนี่นั่นเป็นสมาชิกชุมชนนะคะตามบริบทที่เหมาะสมกันไปแล้วก็ถามว่าสร้างงานปั้นอาชีพในแง่ไหนนะคะเราก็จะมีการเออจริงๆส่วนใหญ่ที่เข้ามาร่วมค่ะจะเป็นกลุ่มสตรีเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็จากข้อมูลการสำรวจนะคะก็มีการพบว่าเอ้ยเทรนในเทรนในปีนี้มีการทำยำคนนิยมบริโภคยำแล้วก็ทำง่ายขายคล่องนะคะแล้วก็วัตถุดิบก็สามารถที่จะเตรียมได้โดยพื้นฐานเนาะแล้วดังนั้นแล้วอะค่ะก็มีการสอนนะคะโดยเชฟมืออาชีพนะคะในการสอนยำให้กับทุกคนจริงๆสอนตั้งแต่การทำยำการเตรียมวัตถุดิบการเลือกวัตถุดิบนะคะตลอดจนถึงการคิดคำนวณรายได้ว่าเราจะขายเท่านี้ในราคาเท่านี้อย่างไรให้เออเหมาะสมกันแล้วก็ สร้างงานแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอ่อผู้ที่ได้รับวิชาชีพตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็จากการดำเนินการโครงการนะคะ ก็จะเห็นชัดว่าเออสามารถไปต่อยอดนะคะ หลายคนก็เปิดเป็นเออคะแนนเปิดเป็นช่องทางออนไลน์ในการขายเนาะ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดที่สามารถสร้างรายได้จริงนะคะ ให้กับตัวเอ่อ ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบโรงกลั่นนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วในการฝึกงานในครั้งนี้เราจะเห็นว่าเราจะได้ทำงานกับกลุ่มเป้าหมายที่มีความหลากหลายนะคะ นอกจากเออแค่สองตัวอย่างที่ยกไปเราก็ยังมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงตัวเนื้องานสังคมสงเคราะห์ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำงานกับแค่ตัวเอ่อกลุ่มเปราะบางทางสังคมอย่างเดียวนะที่เอ่อสังคมสงเคราะห์นิยามเอาไว้ แต่ว่าของงานเอ่อส่วนกิจการสัมพันธ์นะคะ เป็นการร่วมเข้าร่วมนะคะของกลุ่มเป้าหมายที่มีความหลากหลายเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนตอบโจทย์ไปตามเขาเรียกนะตอบโจทย์ตามลักษณะความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนั้นๆนะคะ ก็เป็นตัวงานสังคมสงเคราะห์ที่เล่าไปในเบื้องต้นนะคะ ถัดมาในแง่ของบริบทการทำงานนะคะ สภาพแวดล้อมจะบอกว่า พี่ๆในหน่วยงานใจดีทุกคนนะคะ ย้ำว่าใจดีทุกคนเนาะ ก็คือทุกคนดูแลนักศึกษาฝึกงานดีมากนะคะ แล้วก็กินเลี้ยงกันแบบว่า ดีมากจริงๆนะคะ ก็คือ เอ่อ ก็ ก็คือเราก็มีการสอนงานนู่นนี่นั่นเนาะที่เราฝึกงานตรงนี้ไปแล้วเราจะยังไงต่อการต่อยอดหรือว่าแนวคิดในลักษณะของตัวองค์กรเนาะว่าเฮ้ยมันมีแนวคิดวิธียังไงเราก็ได้รับข้อมูลต่างๆที่เออเขาเรียกนะการประยุกต์งานสังคมสงเคราะห์ให้มีความเข้ากันกับบริบทองค์กรในลักษณะที่เขาเรียกนะในลักษณะที่ไม่ใช่มูลนิธิจะเห็นว่ามีความยืดหยุ่นในแง่ของการเอาสังคมศาสตร์และศิลป์ของงานสังคมสงเคราะห์มาใช้ตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นในเอ่อเกี่ยวกับบทเรียนนะคะที่ไม่มีสอนในห้องเรียนกับการฝึกงานภาคปฏิบัติครั้งที่สามในครั้งนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะเป็นเรื่องของความผิดพลาดที่โอจะบอกว่าการฝึกงานนะคะเรายังมีคำว่านักศึกษาฝึกงานอยู่เด็กฝึกงานอยู่แปลว่าคุณเรียนรู้ที่จะผิดพลาดในกระบวนการทำงานได้เพื่อที่จะเติบโตแล้วก็นำข้อผิดพลาดเหล่านี้ค่ะไปใช้ในชีวิตจริงหลังฝึกงานเพราะว่าเอ่ออย่างโออะค่ะในการฝึกงานภาคปฏิบัติสามในครั้งนี้ค่ะโอคิดว่าเอ่อปัจจัยในการเลือกของโอก็คือเหตุผลว่าเฮ้ยเรายังขาด skill อะไรอยู่ที่เรายังต้องการที่จะพัฒนาหรือเรายังอยากรู้อะไรนอกเหนือจากประสบการณ์เดิมที่เราเคยฝึกงานมาสองครั้งแล้วเรายังอยากรู้อะไรนอกเหนือจากสองครั้งนั้นหรือ ในชีวิตเราเนาะในฐานะนักศึกษาฝึกงานเรายังมีอะไรที่เรายังอยากหาคำตอบและอยากลองทำนี่คือสิ่งที่โอคิดแล้วก็เลือกเอ่อหน่วยฝึกภาคปฏิบัติศาสตร์ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ดังนั้นแล้วอะค่ะโอจึงคิดไปว่าเฮ้ยหลังจากฝึกงานเราฝึกงานจบแล้วอะยังไงต่อฝึกงานแล้วเรายังอินกับเนื้องานที่เราทำไหมฝึกงานแล้วเราจะได้อะไรกลับไปฝึกงานแล้วเราจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ค่ะไปต่อยอดในการทำ ทำงานในชีวิตจริงได้ไหมนี่คือปัจจัยร่วมในการเลือกฝึกที่ฝึกงานของโอในภาคปฏิบัติสามซึ่งแต่ละคนนะคะก็มีเหตุผลในการเลือกหน่วยฝึกงานที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่โอเชื่ออย่างแน่นอนคือโอเชื่อว่าจากประสบการณ์ในการฝึกงานครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองของทุกคนนะคะมันจะเป็นการสั่งสมประสบการณ์แล้วก็วิธีคิดรวมถึงเอ่อมีผลต่อการตัดสินใจของเราว่าเราอยากเขาเรียกอะไรเราอยากฝึกงานด้วยเลือกสถานที่ฝึกงานด้วยเหตุผลปัจจัยอะไรบ้างนั่นก็เป็นเหตุผลปัจจัยส่วนบุคคลที่โอเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกในแบบที่ตัวเองต้องการได้นะคะแล้วก็เอ่อแต่พออย่างที่บอกไปค่ะข้อผิดพลาดในฐานะที่ผิดพลาดในฐานะนักศึกษามันยังมีโอกาสแล้วก็ในโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อให้ดีขึ้นได้แต่ในชีวิตจริงอะค่ะหลังจากที่เราทำงานไปแล้วอะข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะมันจะมี ความกดดันสูงกว่าหมายความว่าเวลาที่เราทำงานนะคะด้วยความที่เราก็ทำงานทำงานเพื่อแลกเงินเนาะทำงานแล้วจ่ายค่าตอบแทนดังนั้นแล้วค่ะนายจ้างเองก็อาจจะคาดหวังในตัวผลงานตัวเนื้องานของเรามากขึ้นข้อผิดพลาดต่างๆของเราอะค่ะจึงมีผลต่อการประเมินประเมินเขาเรียกนะประเมินการเอ่อจ้างงานต่อประเมินการขึ้นเงินเดือนรวมถึงอื่นๆนะคะที่เป็นปัจจัยร่วมดังนั้นแล้วอะค่ะโอจึงอยากจะบอกทุกคนว่าในช่วงฝึกงานเนี่ยเป็นช่วงที่อยากให้เก็บเกี่ยวทุกอย่างที่เราอยากเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็น skill ในแง่ไหนก็ตามแต่ skill การใช้คอมพิวเตอร์ skill การเอ่อการทำงานจริงๆว่าเฮ้ยในแง่ของการทำงานจริงๆอะตำราทุกเล่มที่เราเรียนมามันจะถูกแปลงเป็น แปลงเป็นเขาเรียกนะตำราทุกเล่มในห้องเรียนจะถูกแปลงและประยุกต์ใช้นะคะมันไม่จะมันจะไม่ใช้โดยตรงแต่มันจะใช้โดยอ้อมและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทักษะในทักษะไหวพริบการแก้ปัญหารวมถึงความยืดหยุ่นในที่ทำงานเนาะอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ เอ่อสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่ไม่มีในห้องเรียนอีกอีกอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงของการที่เราฝึกงานนะคะความชัดเจนในการตัดสินใจอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่าเราจะตัดสินใจเลือกอะไรก็ตามแต่เนาะตัดสินใจเลือกทำเลือกกินเลือกไปเลือกใช้เลือกเดินทุกสิ่งทุกอย่างตรงเนี้ยมันมีผลต่อตัวเราดังนั้นแล้วอะค่ะไม่ว่าจะใครก็ตามแต่เนาะที่มาดูเพื่อที่จะเลือกหน่วยฝึกสามหรือแค่มาดูเฉยๆนะสิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คือความชัดเจนกับตัวเองความชัดเจนกับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างในชีวิตเนาะเพราะบางครั้งอะค่ะการตัดสินใจของเราอะมันมีผล โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นการตัดสินใจโดยที่มีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการตัดสินใจของเรา หมายความว่าเฮ้ยคนนี้ก็รอเราตัดสินใจอยู่ คนนี้ก็รอเราตัดสินใจอยู่เพื่อที่จะเดินต่อไปใน next step ดังนั้นแล้วอะค่ะเราจะต้องมีการตัดสินใจที่ให้คำตอบที่ชัดเจนทั้งกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผลของการตัดสินใจของเราเนี่ยเอ่อส่งผลกระทบต่อผู้อื่น แล้วก็สิ่งที่สำคัญเมื่อตัดสินใจไปแล้วก็ต้องยอมรับในข้อ ข้อการตัดสินใจของเราให้ได้ว่าเฮ้ยนี่แหละที่เราเลือกแล้ว เราเลือกที่จะตัดสินใจแบบนี้ เลือกที่จะทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นเท่านี้ก่อนเนาะที่อยากฝากไว้ในการเลือกหน่วยฝึกภาคปฏิบัติสามของคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์อ๋อ ยังยังมีอีกมีอีกหนึ่งอย่างนะคะในตอนต้นเลยที่โอพูดว่าเฮ้ยในเบื้องต้นเราจะต้องเอา contact เนี่ยประสานงานก่อนไม่ว่าจะด้วยทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าด้วยอีเมลและอื่นๆนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเราควรจะมีการ plan นะคะก็คือ agenda ของปฏิทินเนี่ยเราคิดไปเลยว่าเราจะฝึกงานช่วงเดือนไหนและคณะเนี่ยจะมีการให้เราประสานแล้วก็ส่งข้อมูลให้ช่วงไหนเพื่อที่จะได้ติดต่อประสานงานได้ทันท่วงทีอย่างเช่นกรณีที่บางหน่วยงานเนาะจริงๆแล้วว่าค่ะในชีวิตการทำงานเขาใช้เมลเป็นหลักในการแบบว่าสื่อสารเนาะติดต่อประสานงานต่างๆซึ่งบางที่นะคะก็ใช้เวลาในการตอบเมลนานมากบอกเลยนะบางที่หนึ่งเดือนสองเดือนและบางที่ก็เร็วมากหนึ่งวีคเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีเสียงรถประกอบด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราควรจะเผื่อเวลาไว้ว่าเฮ้ยถ้าเราส่งข้อมูลประสานงานไปตอนนี้ นะคะก็จะได้รับการตอบรับตอนไหนนะก็เผื่อเวลาไว้สักประมาณเดือนหนึ่งก็ยังดีเนาะเพื่อที่จะติดต่อประสานงานแล้วก็เตรียมแผนหนึ่งแผนสองแผนสามการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญมากเนาะเพราะว่าแบบบางทีหน่วยแรกที่เราติดต่อไปเราก็อาจจะตุ๊บเนาะเหมือนเหมือนตอนเราสอบเข้าอ่ะเราก็เลือกห้าอันดับมหาลัยใช่ปะอันนี้ก็เหมือนการเลือกเลยห้าอันดับสถานที่ที่เราจะฝึกงานเนาะบางทีก็อาจจะตุ๊บในหน่วยแรกอาจจะตุ๊บในหน่วยสองตุ๊บในหน่วยสามมาได้หน่วยสี่หน่วยห้าหรือใครที่แบบว่าโชคดีก็อาจจะแบบว่าปังปุริเย่ตั้งแต่หน่วยแรกที่เราตั้งใจจะเข้าไปฝึกงานเนาะก็อาจจะประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวัง <coughs> เสียงเป็นอะไรนะคะสมหวังในหน่วยแรกที่เรายื่นเรื่องไปตั้งแต่แรกก็เป็นได้ซึ่งตรงนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราไม่สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยที่ไหนจะตอบรับเราอย่างรวดเร็วแล้วถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะเราจะดำเนินการอย่างไรนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้กับทุกๆคนเนาะว่าเฮ้ยเราจะต้องมีการวางแผนอย่าง ชัดเจนว่าจะเดินหน้าตามอย่างไรรวมถึงตัวเพื่อนๆเนาะที่จะรวมกลุ่มกันเนาะว่าเฮ้ยใครจะไปกับเราอย่างไรนะคะเพราะว่าตอนเดินเรื่องส่งเอกสารหรือตอนประสานงานเองอะค่ะก็อาจจะต้องมีการระบุจำนวนเนาะหน่วยงานก็จะถามเรามาว่าเฮ้ยจะมาฝึกงานกี่คนหนึ่งคนสองคนสามคนแล้วเขาให้เราได้เต็มที่มากสุดกี่คนรวมถึงทักษะการเจรจาต่อรองเฮ้ยลืมลืมยิ่งพูดยิ่งมีเยอะทักษะการเจรจาต่อรองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอันนี้คือสิ่งที่ได้จากการหาหน่วยฝึกภาคปฏิบัติเองจากจากฝึกภาคปฏิบัติสามนะก็คือการทักษะการเจรจาต่อรองว่าถ้าสมมติหน่วยงานให้สองเราจะต่อรองยังไงให้ได้สามเช่นแบบว่าขอสามได้ไหมเพราะว่าเป็นเงื่อนไขของคณะขอเพิ่มมาหนึ่งอ่ะหรือบางหน่วยงานก็อาจจะยืดหยุ่นได้จนถึงห้าคนหกคนถ้าเขาต้องมีขณะถ้าเขามีเนื้องานที่อยากให้นักศึกษา นักศึกษาฝึกงานเข้ามาเรียนรู้นะคะรวมถึงแบบเฮ้ยเขาสามารถยืดหยุ่นได้ไปจนถึง ห้าหก คนอันนี้ก็มีแบบนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะการประสานงานที่รวดเร็วคำนวณเวลานะคะแล้วก็เอ่อคิดเผื่อในหลายๆกรณีที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็จะช่วย save เราเนาะ save เราให้เอ่อมีที่ฝึกงานที่ ทันเวลาแล้วก็ไม่ต้องไปจนถึงคือไม่ต้องรอจนถึงรอบเก็บตกของคณะว่าใครยังไม่มีที่ฝึกงานหรืออย่างไรนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากการสื่อสารการเจรจาการวางแผนอาจจะดูเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกนะอาจจะดูเหมือนแบบเฮ้ยเครียดไปปะเครียดไปปะที่จะต้องแบบว่าวางแผนไปจนถึงทำไมถึงต้องคิดเยอะด้วยแต่จริงๆแล้วคิดบ้างก็ได้นะคะแบบคิดเถอะคิดบ้างบางอย่างมันต้องมันส่งผลกับเราโดยตรงแล้วมันขึ้นอยู่กับแบบอนาคตของเราเลยว่าเฮ้ยอนาคตการฝึกงานของเด็กปีสี่เลยนะในเราจะก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ของการทำงานแล้วนะ คิดเถอะขอร้อง <laughs> ประมาณนี้ที่อยากจะฝากไว้ว่าวางแผนไทม์ไลน์ชีวิตของเราไว้อย่างอย่างคิดนิดหนึ่งเนาะเพื่อที่จะ ให้แบบ เราสมหวังในการฝึกงานแล้วก็เรียนจบปีสี่ อย่างสมบูรณ์แบบนะคะก็เท่านี้นะคะสิ่งที่อยากฝากไว้ในการรีวิวฝึกภาคปฏิบัติสามที่ ที่ แบบฉบับที่ไม่มีสอนในห้องเรียนนะคะไว้ประมาณนี้นะคะรวมถึงถ้าสมมติว่ามีข้อคำถามอื่นๆนะคะที่ใครอยากถามโอนะคะก็สามารถมาถามได้ใน YouTube คอมเมนต์ YouTube นะคะหรือเอ่อ contact ส่วนตัวก็ได้ถ้าเกิดว่าใครมีนะคะก็ contact ส่วนตัวมาถามได้ค่ะวันนี้เด็กหญิงโอนะคะก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำคมที่ว่า จงให้ความเคารพให้เกียรติ ในทุกเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะคะเพราะว่าชีวิตเป็นของเราท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าการตัดสินใจเลือกจะเป็นแบบไหนคนที่ต้องยอมรับผลลัพธ์ทั้งหมดคือ คุณเองเพราะฉะนั้นบ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม